สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Aofติดเกม วันนี้เป็นอีเวนต์จี้ใหม่ประจำวันที่ 7 กันยายน นั่นก็คือ ปืนหมัดสวิชนั่นเอง ถือว่าเป็นจี้ที่ใครหลายๆคนรอคอยใช่ไหมล่ะครับ เรามาดูความสามารถกันดีกว่าเนาะ มาใน2เวอร์ชันนะครับ มาในแบบซุปเปอร์กับแบบธรรมดานะ แบบซุปเปอร์เมื่อทอยเต่าโอกาส 70% เลือกหน้าหลังแล้วทอย ในตอนนี้เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นธรรมดานะครับ จะถูกลดเปอร์เซ็นต์มา 10% นะครับ เมื่อทอยเต่าโอกาส 60% เลือกหน้าหลังแล้วทอยในตอนนี้เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งจี้ที่เข้ามาใหม่พร้อมกันนะครับ นั่นก็คือหมวกเรโทนำโชคนะครับ ความสามารถคือเพิ่มการทอยเต่าแม่นยำ 53% หลัง turn ที่ 2 บวกอีก 7% นะครับ เป็น 60% เนาะ เมื่อเกิดคำเตือน victory ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 90% กักขังฝ่ายตรงข้าม และยกเลิกการทอยเต๋า 1 ครั้งนะครับ เหมือนกับหมวกสงกรานต์เลยเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับ หลัง turn ที่ 2 เนาะ เรามาดูวิธีการตามหาดีกว่า ว่าตามหาเยอะไหม ก่อนที่จะไปดูวิธีการตามหาขอไปดู ตั๋วก่อนแล้วกัน นะ โอ้โห โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ 149 บาท จากปกติ 89 บาท เอ๊ะ เอ๊ะ พูดไม่ออกเลยอ่ะ ทำไมทำกันได้ลงคอแบบนี้อ่ะ รู้สึกผิดหวังนะครับ รู้สึกผิดหวังมากๆเลยกับอีเวนต์นี้นะ คือผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่รอคอยหมัดสวิตช์ แต่ว่าทำแบบนี้รู้สึกผิดหวังมากๆเลยเนาะ โอเค วิธีการตามหานะครับ เราต้อง ตามหา ปืนหมัดพังเอนะครับ โอ้โห ชื่อคล้องกันมาก ปืนหมัดพังเอ ปืนหมัดพังเอจำนวน 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ ลูกเต๋าที่ถูกขังนะครับ A บวก 2 ลูกนะครับ เพื่อเลข วิญญาณแห่งปืนหมัดเอส ชื่อนี่อลังการมากๆ จำนวน 4 ชิ้นนะครับ แล้วเอามาแลกปืนหมัดสวิชนะ ถ้าใครอยากได้สีทองหรือว่าไม่ใช่ซุปเปอร์นะครับ ก็ต้องซื้ออันนี้เลย ใบรับรองหมัดราชา ทำไมไม่มีขายแบบ 1,000 เพชรอีกอะ อีเวนต์เล่นนะครับ ทัวริซึมนะครับ รับไปเลย ลูกบาศก์แตงโม รางวัลเล่นแบบลาย ลูกบาศก์เพชรนะครับ triple 50 เพชรเนาะ ส่วนรางวัลเล่นประจำวันก็ตามนี้นะครับ เล่นครั้งที่3ได้ 30 เพชร ส่วนตัวแล้วคิดว่า จี้นี้เป็นจี้ที่ดีมากๆเลยนะครับ คอมโบได้กับเกือบทุกตัวละครเลยเนาะ เป็นจี้ที่โกงมาก คือเราสามารถเลือกทอยหน้าหลังได้แล้วก็เตะศัตรูได้ด้วยนะครับ มันจะทำให้สลายโล่แล้วก็สลายหมวกของฝ่ายตรงข้ามเร็วมากๆ เดี๋ยวเราลอง ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 4,936 เพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกัน ลองของฟรีก่อนเนาะ ก็คือยังไงก็ต้องมีนะครับทุกคน จี้นี้เป็นจี้สามัญประจำ ID เลย เอามาเล่นกับเคที่นี่คือสุดๆไปเลยนะครับ ไม่ออกเลยนะของฟรี แย่แล้วเสียเยอะอีกแล้วแน่ๆ ไปเลยครับ สุ่ม 50 เพชรแรก ไม่ออกนะครับ ไปเลยขึ้นแถบ มา ลุยกัน 4,800 เพชรจะปิดไหม
มานะครับชิ้นแรก ไม่จะตามหา A สิ ตามหา A บวก มาแล้ว A บวกชิ้นหนึ่ง ตามหา8ชิ้นนะครับ ทำไมถึงไม่อวยกันเลย 4,000 เพชรปิดคืออะไรกัน ใส่ชิ้นแล้วชิ้นที่สอง แล้วเล่นตัวไปเลยนะ มาดูกันต่อ เปิดช้าๆใช่ไหม เปิดช้าๆซึมซาบของรถเรือ เปิดช้าๆซึมซาบรถเรือ1,000มา2ชิ้นนะ มาอีกเถอะ มาเลยมาไปอีก ถ้า2ชิ้นแล้วก็หายไปเลยเงียบเงียบมาก อีก5ชิ้นเหรอ5ชิ้นเนี่ยนะ น่าจะกินข้าวสูงมากเลยนี้ อยากกินข้าวสูงมาก ยัง5ชิ้นไม่ได้สักที แย่แล้ว สี่เลย อีกชิ้นนึงนะ ไม่หวานไม่หวาน หวานกินแล้ว อีกสองเหรอสองชิ้นเหรอเอ้ยหวังหวัง น่าว่าจู่ๆสองชิ้นแน่มาดู เดี๋ยวฉันเติมให้นะ ไอ้บัวมันชิ้นนี้ โอเคเป็นที่อะไรเนี่ย สองชิ้นเองไม่ได้เลย สองชิ้นเองนะ
โอเคทุกคนเอาเป็นว่าไม่ปิดนะ ขาด E 2 A บวกอีก2ชิ้นนะทุกคน 4,800 ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาต่อ EP หน้า ยังไงเราก็ต้องเอามาให้ได้โดยไม่ใช่การเติม ไปเลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ปิดกันน้อยๆละครับ เฮ้ย ร้องไห้ได้ไหม โอเคครับทุกคน ในที่สุดเราก็ปิด จี้ หมัดปืน ปืนหมัดสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยสงวนราคาอยู่ที่ 8,700 เพชรนะครับ เฮ้อ บอกเลยครับ อีเวนต์นี้ มีทั้งดีใจแล้วก็แฝงด้วยเสียใจครับ แต่ว่าเสียใจมากกว่าเนาะ ถือว่าเป็นจี้อันดับ2ที่ปิดเยอะที่สุดเลยนะครับ อันดับ1ก็คือ เป็นยานโจรสลัดครับ ส่วนจี้ที่2ก็อันนี้แหละครับ 8,700 ส่วนจี้ที่ปิดมากที่สุดก็ เป็นยานโจรสลัด 9,500 นะครับ ก็คือวันแรกที่อีเวนต์มาผมไม่ปิดเนาะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิป แล้วก็นั่งเครียดมาจนถึงวันนี้ในที่สุดก็ปิด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงจะทำคลิปรีวิวแยกนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราแลกกันเลยดีกว่า ก็คือเพชรหมดมาจากอีเวนต์ของเคที่แล้วนะครับ พอมาอีเวนต์นี้เพชรเหลืออยู่ประมาณ 4,900 วันแรกไม่ปิดครับ ก็เลยเก็บกดสะสมเพชรมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ประกอบกับ ได้เพชรจากหินเพชรด้วยนะครับ ก็เลย ยังพอมีหนทางหาเพชรมาปิดได้เนาะ โอเคครับ รับก่อนครับ ชื่นใจ แต่ก็เกือบจะวูบเหมือนกัน รับไปเลย โอเคครับ เราได้มาเป็น ที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปืนหมัดสวิตช์ ก็คือผมไปเล่นด่านลีกด้วยนะ ไปเล่นไปเจอกับ ดาเคที่มีปืนหมัดสวิตช์แล้วผมยังไม่มีอ่ะ โดนเตะรัวๆเลย โอเคครับ เราก็ไปซื้อ ใบรับรองราชาหมัดนะครับ เป็นอะไรที่แพงมากๆในการอัปเกรด ของจี้นะครับ ผมว่าอันนี้แพงสุดแล้วเนาะ 149 บาท ก็คือหลังจากนี้ก็คือจะไม่ทำเว้นอีกแล้วนะครับ อาจจะมารีวิวเว็บๆ แต่ก็ไม่มีเพชรทำแล้วนะครับ เพชรเหลือ0เพชรในประวัติการก็อีเวนต์นี้แหละ แต่ว่าปืนหมัดอันนี้ก็คือมันจำเป็นต้องมีจริงๆครับทุกคน สำหรับทุก ID นะ สำหรับอนาคต แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะสำหรับจี้นี้นะครับ เราไป แลกเป็นแบบ ซุปเปอร์กันก่อน โอเค แล้วเราก็ แลกแสงมาครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอัพกันก่อน หลุมดำอีกแล้ว เรายัดอันนี้ไปเลยครับ ป้องกันนะ นี่แหละครับ โอกาส 50% ป้องกันการโจมตีนะ ใส่เลยเซตนี้ โอเค เป็นเคที่ที่สมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ยังไม่ปิดก็ขอให้ปิดในเร็ววันนะครับ โชคดีนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย